เรียกได้ว่าฮือฮาพลิกวงการเซอร์ไพรส์แบบสุดๆครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับในลีกโคโวหญิงเกาหลีใต้ครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆการที่ทั้งสองวิภาวีสีทองครับได้รับเลือกให้เล่นต่อกับทีมเรดสปาร์คนะครับกลายเป็นที่พูดถึงมากๆนะครับล่าสุดเนี่ยทางกุนซือของเรดสปาร์คออกมาเปิดใจสาเหตุที่เลือกน้องสองแล้วนะครับแล้วยังมีเอฟเฟกต์ใหญ่เลยนะครับเพราะว่า มาดูว่าแต่ละทีมเนี่ยเลือกนักกีฬาโควต้าเอเชียจากประเทศใดบ้างนะครับโดยเฉพาะเอฟเฟกต์ทางฝั่งเวียดนามคอมเมนต์เดือดระทึกสุดๆนะครับถึงขั้นสาปส่งนะครับลีกเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวหลังไม่มีทีมไหนเลือกนักกีฬาอย่างตู้เย็นเลยครับทั้งที่เป็นตัวเต็งมาโดยตลอดเกิดอะไรขึ้นมาดูคอมเมนต์กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เรียกได้ว่าฤดูกาลใหม่ยังไม่ทันจะเริ่มต้นขึ้นครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก็สร้างความฮือฮากลายเป็นปรากฏการณ์ระดับเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเฉพาะในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกหญิงของเกาหลีใต้ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไฮไลท์สำคัญก็คือการดราฟผู้เล่นโควต้าเอเชียนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองตัวเต็งสุดๆที่ถูกออกสื่อทุกวัน ออกจนรู้สึกว่าเฮ้ย ย้ายแล้วเหรอนั่นก็คือในส่วนของบิ๊กเตียงหรือตู้เย็นนะครับสตาร์เด่นจากเวียดนามที่กลายเป็นตัวเต็งสำคัญที่จะถูกสโมสรใดสโมสรหนึ่งในลีกเกาหลีใต้เลือกไปเล่นในฐานะผู้เล่นโควต้าเอเชียครับแต่สุดท้ายครับผ้าป่าคว่ำพลิกล็อกของจริงครับ เพราะว่าการคัดเลือกในครั้งนี้นะครับพลิกปากกาเซียนหักปากกาเซียนกันแบบสุดๆเลยทีเดียวผมขอสรุปตามนี้เลยครับ อันดับหนึ่งที่มีการได้เลือกก่อนก็คือสโมสรกวางจูเปปเปอร์นะครับ เลือกทางด้านของสเตฟานีไวเลอร์นะครับหัวเสาทีมชาติออสเตรเลีย อันดับสองครับสโมสรไฮพาร์ทที่ยืนยันการันตีก่อนวันดับนักกีฬาว่ามีการต่อสัญญากับโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังจากประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับสามครับคือ ไอ บี เค Altos ครับทีมที่มีพ่อใหญ่คิมโฮชอยครับคราวนี้เปลี่ยนรสชาตินะครับก่อนหน้านี้ใช้นักกีฬาไทยนักกีฬาจากจีนแล้วเนี่ย ตอนนี้ขอเป็นนักกีฬาจากออสเตรเลียบ้างครับก็คืออาริซาคินเคลล่าในตำแหน่ง บี หลังนะครับ ลำดับที่สี่ครับ จี เอส Caltex ครับอันนี้เลือกใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์เคยมาเล่นในลีกเกาหลีใต้แล้วอย่างเรนะโทโกกุในตำแหน่งหัวเสานะครับจากญี่ปุ่นเนาะ ส่วนลำดับที่ห้าครับ Pink Spider เลือกใช้ Anilis Peace บอลเร็วจากนิวซีแลนด์ครับลำดับที่หกครับทีมที่มีคนไทยนะครับเป็น F C เยอะพอสมควรก็คือ Hyundai Hillstate อดีตต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทองครับคราวนี้เลือกตัดสินใจคว้าหัวเสาอย่างจัสตินยากุจินะครับจากญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทีมซึ่งสิ่งที่มันกลายเป็นไฮไลท์สำคัญก็คือทีมลำดับที่เจ็ดครับอย่างเรสปาร์คซึ่งเป็น รองแชมป์ในรอบ final ของการแข่งขันโคโววิลิกเกาหลีใต้หญิงนะครับแพ้ให้กับพิงค์สไปเดอร์ในนัดชิงเนาะแล้วก็อย่างที่เรารู้เราทราบว่าเมกาวาตีนะครับหัวเสาจากอินโดนีเซียเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาหลังอยู่เล่นกับทีมมาสองปีเต็มๆได้ตัดสินใจพลิกวงการสำคัญนะครับด้วยการประกาศคว้าตัวน้องสองวิภาวีสีทองครับหัวเสาทีมชาติไทยเข้าร่วมทีมอย่างสุดเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวครับงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแส Talk of the Town แบบสุดๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆเองก็จับตามองว่าเฮ้ยน้องสองเนี่ยก็ยื่นนะครับขอเล่นในลีกต่อนะครับยื่นส่งรายชื่อมาเนี่ยนะครับแต่พอฮุนได ไม่ได้เลือกน้องสองเนี่ยหลายคนก็แอบทำใจไว้แล้วว่าน้องสองอาจจะไม่ได้เล่นจริงๆเพราะว่าเธอก็มีอาการบาดเจ็บอยู่หลายๆคนก็เข้าใจเนาะแต่ พอเรสปาครับตัดสินใจเลือกน้องสองนะครับเข้ามาเป็นนักกีฬาในโควต้าเอเชียทั้งทั้งที่ก็รู้ว่าสภาพร่างกายของน้องสองเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แถมถ้าเราไล่เลียงมาเนี่ย ตัวเต็งอย่างตู้เย็นนะครับจากเวียดนามเนี่ย ไม่มีทีมไหนเลือกเลยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ ทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยไม่ปล่อยให้เรื่องนี้นะครับตกเป็นข้อสงสัยครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวโค้ชอย่างโคฮีจินนะครับ ออกมาเปิดใจนะครับว่า สาเหตุที่เขาเลือกวิภาวี เข้ามาร่วมทีมเรสปาร์คหลังเสียเมกาวตีไปเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวน้องสองเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีทักษะวอลเลย์บอลที่พิสูจน์แล้วว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลีก เป้าหมายของเรสปาร์คต่อจากนี้ก็คือการติดตามสภาพร่างกายของวิภาวีอย่างใกล้ชิดและแจ้งกำหนดเวลากลับมาของเขาให้ทราบนะครับโค้ชโคเนี่ยบอกว่าช่วงเวลาของการฟื้นฟูเนี่ยสำคัญมากนะครับเราจะใส่ใจเรื่องนี้อย่างละเอียดเพราะวิภาวีเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าอัศจรรย์นะครับและเขาก็ประหลาดใจมากที่ ฮุนไดฮิลสเตทไม่เลือกต่อสัญญานะเพราะว่าโหเกาหลีเขียนอย่างนี้เลยนะบอกว่า สาเหตุที่ฮุนไดเนี่ยผลงานร่วงลงไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือขาดน้องสองวิภาวีสีทองไปเขาเรียกได้ว่าโอ้โหงานนี้ครับกลายเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลของไทยเรานะที่ชอบดูลีกเกาหลีใต้เนาะปีนี้นะครับปีที่กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่เนี่ยจะมีผู้เล่นไทยสองคนก็คือทั้งโมเมแล้วก็น้องสองนะครับส่วนน้องสองเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเธอจะกลับมาในช่วงปลายปีได้ทันทีเลยหรือไม่อันนี้ต้องมาจับตามองกันซึ่งต้องขอแสดงความยินดีนะเพราะว่าการเซ็นสัญญานะครับของสองนักกีฬาไทยเนี่ย ทางฝั่งเกาหลีเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับทั้งสโมสรเองเนี่ยว่าต้องจ่ายนะครับในมูลค่าห้าล้านอัพนะครับในการจ้างนะครับสองคนก็สาวไทยก็กวาดไปแล้วสิบล้านนะครับก็ถือว่าอะไรเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆแต่ สิ่งที่มันกลายเป็นเอฟเฟกต์ใหญ่ก็คือเฮ้ย เอาตรงๆนะ ลีกเกาหลีใต้เนี่ยนะครับตอนนี้เรื่องของโควต้าเอเชียไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าแม้ว่าคานี้จะไม่ค่อยมีนักกีฬาจีนคือไม่มีนักกีฬาจีนเลยล่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าการแข่งขันมันเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าดูจากรายชื่อเนี่ยก็เป็นนักกีฬาหน้าเก่าสักเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเล่นในลีกเกาหลีใต้คือผ่านการเล่นมาแล้วแล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหลายคนที่อาจอยากจะเห็นนะแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยอาจอยากจะเห็นคนที่ส่งชื่อไปอย่างนุกนิกเนี่ยส่งสองปีเลยยังไม่ได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวดูนะครับว่าปีหน้าจะมีโอกาสหรือไม่นะครับแต่ที่ผมมองว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าและก็เดือดสุดๆเนี่ยอันนี้ต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือเพื่อนบ้านของเรานะครับจะเรียกว่าเพื่อนบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะเวียดนามเนี่ยช่วงหลังเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างมั่นใจ เกี่ยวกับศักยภาพของนักกีฬาเขาโดยเฉพาะตู้เย็น เคสของตู้เย็นเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่โอ้โหเรียกได้ว่าสร้างความเดือดดาลให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเป็นอย่างมากนะครับเพราะสื่อของเวียดนามก็รายงานข่าวทุกวันว่าตู้เย็นเนี่ยนะครับได้รับเรื่องแน่นอนในบรรดาเจ็ดสโมสรเนี่ยต้องมีสักทีมาเลือกตู้เย็นแน่ๆนะครับเพราะว่า ก็เห็นอยู่ว่ามีโค้ชของ จี เอส Caltex ตามไปดูฟอร์มถึงเวียดนามอยากรู้นะครับว่าชื่อเสียงเนี่ยที่กระฉ่อนไปทั่วเอเชียเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับก็ทำให้ความฝันของเวียดนามเนี่ยโหที่อยากจะเห็นตู้เย็นออกไปเล่นในลีกเกาหลีใต้เนี่ยมันใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแถมยังมีข่าวยืนยันก่อนจะดราฟด้วยนะครับว่าตู้เย็นเนี่ยมีการส่งเอกสารยืนยันเรื่องเพศไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เป็นเอกสารของฝั่งเวียดนามแล้วกันนะครับแต่ทำไมตัวของตู้เย็นไม่ถูกรับเรื่องในครั้งนี้นะครับหลายฝ่ายเนี่ยวิเคราะห์หลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ้าเลือกลงทุนกับตู้เย็นไม่ว่าจะเป็นทีมใดทีมหนึ่งของเกาหลีใต้เนี่ยทีมนั้นอาจได้รับความเสี่ยงทั้งในแง่ของชื่อเสียงที่อาจจะติดด้านลบเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตู้เย็นเนี่ยยังคลุมเครือเกี่ยวกับเรื่องนี้ และที่สำคัญเคสเนี้ยเป็นที่พูดถึงเยอะมากเพราะว่าเกาหลีเองเนี่ยก็อยากจะพิสูจน์ทราบเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับแต่ว่าทางฝั่งของตู้เย็นเองเนี่ยก็ยื่นเอกสารทางฝั่งเวียดนามไปว่าเขาเองเนี่ยมีการตรวจแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่าจะยินยอมให้มีการตรวจที่เกาหลีมันก็เลยกลายว่า ประเด็นเรื่องของความชัดเจนตรงนี้ไม่เกิดขึ้นซึ่งเกาหลีเองก็ไม่กล้าที่จะลงทุนเกี่ยวกับเคสนี้ครับอันนี้เป็นประเด็นที่มีการซุบซิบในวงการวอลเลย์บอลของลีกเกาหลีใต้แต่เมื่อมาดูฝั่งคอมเมนต์ของทางเวียดนามเนี่ยโอ้โห งานนี้ซีนอารมณ์มาเต็มครับเดือดดาลแบบสุดๆเพราะก็อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับ เปิดตัวมาของนักกีฬาที่เขามีการดราฟไปในโควต้าเอเชียเนี่ยนะครับนอกจากนักกีฬาจากไทยแล้วเนี่ยไทยเป็นชาติเดียวในอาเซียนเลยนะที่ยังคงได้เล่นลีกเกาหลีใต้นะเหลือเชื่อนะแล้วก็มีญี่ปุ่นรวมไปถึงออสเตรเลียที่เข้ามานะครับแต่ว่าประเด็นที่มีการคอมเมนต์กันสูงมากๆซึ่งผมไปไล่อ่านดูเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเออจะไปโทษลีกเกาหลีเขาก็ไม่ได้หรอกเพราะว่า ทางฝั่งเราอ่ะก็ไม่ได้ชัดเจนสำหรับเขาด้วยเคสของตู้เย็นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนแต่สุดท้ายความชัดเจนและความคลุมเครือในระดับสากลเอกสารที่เป็นสากลเนี่ยเราไม่สามารถให้คำตอบเขาได้อ่ะคอมเมนต์ดีอันนี้คอมเมนต์ดีมากเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคอมเมนต์บอกว่าทำไมตู้เย็นเนี่ยถึงไม่ได้รับโอกาส แต่กับวิภาวีสีทองซึ่งชาวเวียดนามรู้จักอยู่แล้วนะครับน้องสองเคยไปเล่นที่เวียดนามเนี่ยกลับได้รับโอกาสทั้งที่ยังเจ็บอยู่มันเป็นไปได้ยังไงนี่มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรารู้สึกรับไม่ได้นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็ออกมาบอกเลยว่าตู้เย็นน่ะไม่เหมาะกับลีกเกาหลีใต้หรอกอย่างเธอต้องไปเล่นในลีกระดับโลกอย่างอิตาลีนะครับหรือสหรัฐอเมริกาเลยอะไรทำนองเนี้ยนะครับ หรือบางคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยโค้ชเจสคาเทคเนี่ยมานั่งดูตู้เย็นถึงขอบสนามแต่ทำไมเขาไม่เลือกตู้เย็นฉันไม่เข้าใจเลยหรือเขาได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างนะครับ หนักไปกว่านั้นเนี่ยบางคอมเมนต์เนี่ยถึงขั้นออกมาสาปแช่งแล้วก็สาปส่งลีกเกาหลีใต้เลยว่าเป็นลีกที่ต้อยต่ำนะครับแล้วก็เป็นลีกที่ไม่ได้มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับเลือกที่รักมักที่ชังอะไรทำนองนี้ หรือ คอมเมนต์เวียดนามบางคนบอกว่าบิ๊กเตียงไม่เหมาะเล่นกับลีกของเกาหลีลีกหญิงนะควรจะไปทดสอบลีกชายน่าจะผ่านนะครับซึ่งก็ได้รับการกดไลค์กันเพียบเลยนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าตู้เย็นเนี่ยฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงไม่ผ่านเพราะว่าเธอเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการเล่นและสไตล์ของเธอซึ่งจะเหมาะกับลีกเกาหลีหรือไม่มันก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็ออกทะเลบอกว่าตู้เย็นเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาไม่ได้ลีกเกาหลีเขาเน้นสวยงาม <laughs> เอออันนี้ผมผมผมก็แอบคิดเหมือนกันนะเออจริงเนาะถ้าสังเกตดูดีเนี่ยนักกีฬาเกาหลีเนี่ยหน้าตาดีหมดนะไม่ว่าจะเป็นโควต้าเอเชียโควต้าต่างประเทศหรือว่านักกีฬาท้องถิ่นน่ะเอออันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะอันนี้ผมผมผมมองนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์ก็บอกบอกตรงๆตู้เย็นคุณสมบัติไม่ผ่านที่จะออกไปเล่นต่างประเทศเราชาวเวียดนามต่างก็รู้กันดีแต่โกหกกันเองเพื่ออะไร เอ้ยคอมเมนต์นี้กระตุกความรู้สึกผมมากเลยครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่มันคือการเลือกที่ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอย่างแท้จริงนะครับโดยหยิบยกนะวิภาวีโดนเยอะมากวิภาวีเจ็บอยู่เมกาวตีก็ไม่ต่อสัญญาแต่อดีตต้นสังกัดของเมกาวตีกลับเลือกวิภาวีสีทองและไม่เลือกตู้เย็นทั้งที่สามารถเล่นทดแทนกันได้ฉันเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เราโดนการตลาดของเกาหลีหลอกเข้าเต็มๆเลยใช่ไหมนี่การทำการตลาดของเกาหลีช่างแสบสันเหลือเกินทำให้พวกเราดีใจก่อนทิ้งให้พวกเราฝันสลายนะครับ แล้วก็กระแสหนึ่งที่ผมติดตามนะของเวียดนามเนี่ยเขามักจะพูดเสมอว่า มันน่าจะเป็นเหมือนความอาถรรพ์ไปแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาของเวียดนามเล่นในประเทศเนี่ยโดดเด่นมากนะครับแต่เวลาออกไปเนี่ยมักจะเกิดอาถรรพ์ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับเคสของตู้เย็นเป็นอีกหนึ่งเคสที่เรียกได้ว่าได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้ก็เลยนำมาเป็นคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันถือว่าเดือดเดือดมากเดือดมากเคสนี้น่าสนใจนะสรุปเนื้อหาใจความสำคัญนะครับก็ต้องยอมรับแหละนะครับว่าการคัดเลือกของลีกระดับต้นๆของเอเชียเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะไปเล่นแล้วนะครับตอนนี้ลีกเกาหลีใต้ยิ่งมีการทายเอามีการดราฟนักกีฬากันเนี่ยโอ้โหเงื่อนไขเยอะแยะมากมายเต็มหมดคือต้องเป็นของแท้ของจริงอะ่ะ ถึงจะได้รับการยอมรับจริงๆนะครับและยิ่งมีความคลุมเครือเนี่ยเริ่มยากแล้วนะครับนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับก็ยังมีนักกีฬาไทยของเราครับที่ยังอยู่ได้เล่นในลีกนะครับเป็นปีที่สามต่อเนื่องนะคือโควต้าเอเชียเปิดปีแรกเนี่ยฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับมาจนถึงณจุดจุดนี้ นักกีฬาไทยเรายังคงคุณภาพในระดับสูงอยู่ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีส่วนเวียดนามนะครับก็ให้กำลังใจกันครับอนาคตเวียดนาม โฟร์ ที ก็อาจจะมีลุ้นได้อยู่นะครับถ้าเธอหายจากอาการบาดเจ็บสภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์ก็มีโอกาสเหมือนกันส่วนตู้เย็นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหมดโอกาสซะเลยทีเดียวนะครับเพราะเราก็เห็นมาอยู่แล้วนะครับว่าตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยการเปลี่ยนผู้เล่นนะครับโควต้าต่างชาติหรือโควต้าเอเชียเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอ ในกรณีที่นักกีฬาคนนั้นครับไม่สามารถเล่นกับทีมได้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ